สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาในเรื่องของอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการล่าสุดมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ทางสำนักงบประมาณเนี่ยนะครับ เขาได้ มีหนังสือนะครับเป็นหนังสือของสำนักงบประมาณที่นร 0731.1/ว21นะครับลงวันที่ 2 ธันวาคม 2564 เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์อัตราค่าใช้จ่ายประกอบการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เบิกจ่ายในลักษณะของค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุและค่าสาธารณูปโภคนะครับซึ่งมีรายละเอียดของหลักเกณฑ์การตั้งงบประมาณเกี่ยวกับค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุและค่าสาธารณูปโภคของส่วนราชการนะครับ คุณผู้ชมสามารถสืบค้น ในรายละเอียดของหนังสือฉบับนี้เนี่ยมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บัญชีอัตราค่าเช่าบ้านนะครับซึ่งเป็นค่าเช่าบ้านของสำหรับข้าราชการพลเรือนข้าราชการศาลยุติธรรมข้าราชการธุรการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการและข้าราชการรัฐสภานะครับ โดย เริ่มที่ตำแหน่งประเภทบริหารก่อนนะครับ ตำแหน่งประเภทบริหารเนี่ย ในตำแหน่งประเภทบริหารเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น มีทั้งระดับต้นและระดับสูงนะครับในระดับต้นเนี่ยถ้าอัตราเงินเดือน 24,000 แต่ไม่เกิน 34,270 บาทก็จะสามารถ เบิกค่าเช่าบ้านได้ไม่เกิน 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือน 34,270 บาทขึ้นไป จะเบิกได้ 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเป็นบริหารระดับสูงเนี่ยเบิกได้ไม่เกินเดือนละ 6,000 บาทนะครับ ต่อมาประเภทอำนวยการนะครับระดับต้น อำนวยการระดับต้นเงินเดือน 19,860 แต่ไม่ถึง 27,887 เบิกได้เดือนละ 4,000 บาทนะครับ ถ้าตั้งแต่ 27,887 ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 34,270 ก็เบิกได้ไม่เกิน 5,000 บาทถ้าตั้งแต่ 34,270 ขึ้นไปก็สามารถเบิกได้ไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ ต่อมาอำนวยการระดับสูงเนี่ย ถ้า เงินเดือนตั้งแต่ 24,400 แต่ไม่ถึง 34,270 เบิกได้ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ถ้าตั้งแต่ 14,270 บาทขึ้นไปก็เบิกได้ไม่เกินเดือนละ 6,000 บาทนะครับ ต่อมาประเภทวิชาการเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระดับปฏิบัติการ ระดับปฏิบัติการนะครับเงินเดือน 7,140 แต่ไม่ถึง 15,065 บาท จะเบิกได้ไม่เกิน 2,500 บาทต่อเดือน ถ้าตั้งแต่ 15,065 บาทขึ้นไป แต่ไม่ถึง 18,480 บาท จะเบิกได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 18,480 บาทขึ้นไป ก็จะเบิกได้ไม่เกิน 4,000 บาทต่อเดือนนะครับ นี่เป็นในระดับปฏิบัติการ ทีนี้ในระดับชำนาญการเนี่ยเงินเดือนตั้งแต่ 13,160 แต่ไม่ถึง 17,721 บาท เบิกได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือน 17,721 แต่ไม่ถึง 25,470 ก็เบิกได้ไม่เกิน 4,000 บาทต่อเดือน ถ้าตั้งแต่ 25,000 บาทถึง 25,470 บาท แต่ไม่ถึง 34,680 บาท ก็เบิกได้ไม่เกิน 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 34,680 บาทขึ้นไป ก็เบิกได้ไม่เกิน 6,000 บาท นี้ประเภทวิชาการระดับชำนาญการนะครับ ต่อไปประเภทระดับชำนาญการพิเศษ เงินเดือนตั้งแต่ 19,860 แต่ไม่ถึง 27,887 จะเบิกได้ไม่เกิน 4,000 บาท ถ้าตั้งแต่ 27,887 แต่ไม่ถึง 34,270 บาท เบิกได้ไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 34,270 บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ ต่อมาประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญ เงินเดือนตั้งแต่ 24,400 แต่ไม่ถึง 34,270 เบิกได้ไม่เกินเดือนละ 5,000 บาท ถ้าตั้งแต่ 34,270 บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกินเดือนละ 6,000 ถ้าเป็นประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิเนี่ยเบิกได้ไม่เกิน 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมาประเภททั่วไปนะครับ ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 4,870 แต่ไม่ถึง 15,065 บาท เบิกค่าเช่าบ้านได้ไม่เกิน 2,500 บาทต่อเดือน ถ้าตั้งแต่ 15,065 บาทขึ้นไปเบิกได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน ต่อมาระดับชำนาญการนะครับ เงินเดือนตั้งแต่ 10,190 บาท แต่ไม่ถึง 14,410 บาท เบิกได้ไม่เกิน 2,500 บาท ถ้าตั้งแต่ 14,410 บาท แต่ไม่ถึง 18,480 เบิกได้ไม่เกิน 3,000 บาท ถ้าตั้งแต่ 18,480 บาทขึ้นไปเบิกได้ไม่เกินเดือนละ 4,000 บาทนะครับ ต่อมาระดับอาวุโส ประเภททั่วไประดับอาวุโสนะครับ เงินเดือนตั้งแต่ 15,410 บาท แต่ไม่ถึง 27,887 บาท เบิกได้ไม่เกิน 4,000 บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 27,887 บาท แต่ไม่ถึง 34,270 เบิกได้ไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ 34,270 บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกินเดือนละ 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประเภททั่วไประดับทักษะพิเศษเนี่ยเบิกได้ไม่เกินเดือนละ 6,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คืออัตราบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านนะครับสำหรับข้าราชการพลเรือนข้าราชการศาลยุติธรรมข้าราชการธุรการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการและข้าราชการรัฐสภานะครับซึ่งเป็น หลักเกณฑ์ล่าสุดนะครับเป็นหลักเกณฑ์ ค่าใช้จ่าย ในการประกอบการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เบิกจ่ายในลักษณะของค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุและค่าสาธารณูปโภค ซึ่งเผยแพร่โดยสำนักงบประมาณนะครับ เป็นการเผยแพร่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่2 ธันวาคม 2564 นะครับซึ่ง ในหลักเกณฑ์ฉบับนี้เนี่ยก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเรามาศึกษากันในค่าใช้จ่ายประเภทอื่นๆนะครับว่าเขากำหนดหลักเกณฑ์ในการตั้งงบประมาณเอาไว้อย่างไรนะครับซึ่งหน่วยรับงบประมาณ นะครับจะต้องใช้หลักเกณฑ์นี้ในการตั้งงบประมาณนะครับซึ่งหน่วยรับงบประมาณก็คือหน่วยงานของรัฐต่างๆที่รับงบประมาณนะครับ